พี่
ฮะ
เราปลูกข้าวพันธุ์นี้มาสองสามรอบแล้ว ปลูกก็ยากไม่ทนโรคกินก็ไม่อร่อย ผลผลิตก็ได้น้อยเนี่ย
แล้วมันจะมีพันธุ์ข้าวอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
ลองข้าวพันธุ์นี้ดูสิคะ ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ปลูกง่าย อายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วัน ต้านทานโรคใบไหม้และปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ข้าวสุก นุ่มเหนียว มีกลิ่นหอมอร่อย
ว้าว อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหาเมล็ดพันธุ์ได้จากที่ไหนอ่ะ
สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวกขอสี่สิบสาม ติดต่อได้ที่กรมการข้าว
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวองค์ความรู้ด้านการเกษตรนะคะซึ่งต้องบอกว่าอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญก็คือถ้ามีการนำนวัตกรรมแล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีนะคะมาปรับใช้ในการทำการเกษตรมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงเทคนิคแบบนี้ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถสร้างรายได้แล้วก็รวมไปถึงผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นติดตามข้อมูลนี้ได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานศูนย์อำนวยการ โครงการพัฒนาตามพระราชดำริ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ไว้วันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ เป็นหน่วยดูแลและประสานงานในพื้นที่ต่อมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบให้ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หก กรมพัฒนาที่ดิน ปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการศูนย์ โดยการบูรณาการร่วมกันระหว่าง ห้ากระทรวง เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรแบบบูรณาการอย่างครบวงจร ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ฐานเรียนรู้การปลูกพืชผักปลอดภัย สาธิตการผลิตพืชปลอดภัยจากสารพิษสอง ฐานเรียนรู้การผลิตพืชแบบผสมผสาน โดยมีไม้ผลเป็นพืชหลักเช่น การจัดการสวนลำไย การปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ และมะม่วงผสมผสาน ตามแนวของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ฐานเรียนรู้ด้านการประมง สาธิตการเลี้ยงปลาและกบในกระชัง สี่ ฐานเรียนรู้บ้านเกษตรกรตัวอย่าง สาธิตการทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์และประมง ซึ่งเป็นการบูรณาการเรียนรู้ในพื้นที่ห้า ฐานเรียนรู้การปลูกหม่อน สาธิตการปลูกหม่อนผลสด และการปลูกหม่อนใบ หก ฐานเรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หก และสถานีพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ กรมพัฒนาที่ดิน
ภายในศูนย์นี้ของฐานพัฒนาที่ดินนะคะ เราจะมีการสอนและก็เรียนรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดิน โดยการใช้ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดิน เช่นสารเร่งพอดอต่างๆนะคะ ในการใช้ทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็สารไล่แมลงจากสารเร่งซูเปอร์พอดอเจ็ดค่ะ แล้วก็จะมีการปลูกหญ้าแฝกสายพันธุ์ต่างๆไว้นะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงบำรุงดินโดยการใช้ปุ๋ยพืชสดค่ะ ของที่สนับสนุนที่ฐานนี้นะคะ ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะมีหญ้าแฝก แล้วก็ปุ๋ยพืชสดนะคะ แล้วก็จะมีฐานเรียนรู้ให้เกษตรกรได้เข้ามาดู ก็คือจะเป็นการสาธิตการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการปลูกผักนะคะ แล้วก็ทำปลูกไม้ผลค่ะ ทางหมอดีนาสานะคะ ในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละตำบล เวลามีกิจกรรมที่ในศูนย์นะคะ ก็จะขอเชิญท่านมาเป็นวิทยากรในฐานด้วย แล้วก็มีการเรียนรู้ร่วมกันก็คือไปทำงานสาธิตร่วมกันที่บ้านของเกษตรกรค่ะ เพื่อขยายผลแก่เกษตรกรต่อไปค่ะ
เจ็ด ฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ สาธิตการเลี้ยงสัตว์พร้อมทั้งติดตามและดูแลสุขภาพสัตว์ และ แปด ฐานเรียนรู้การเพาะเห็ด สาธิตการเพาะเห็ด พร้อมทั้งให้ความรู้และเทคนิคในการเพาะเห็ด เรามาฟังความรู้สึกของเกษตรกรที่ได้เข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์เรียนรู้กันค่ะ
เมื่อเรานำมา ทำที่สวน ซึ่งในพื้นที่ที่นี้มันจะเป็น พื้นที่ที่ดินแข็ง เวลาเราขุดเราเนี่ยเราจะต้องใช้แรงเยอะ จะเหนื่อยในการเตรียมแปลง เมื่อเรา นำที่เราไป รับการศึกษาดูงาน จากศูนย์พระราชดำริมาแล้วเราก็เอามา ปรับปรุงในการทำของเราโดยการ ทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักชีวชีวภาพขึ้นเอง ครั้งแรกก็ใช้ ใช้ไปเราก็ไม่แน่ใจว่า จะได้ผลขนาดไหน ทดลองใช้ไปครั้งครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สาม ก็สังเกตดู ดินมันก็จะมีลักษณะที่ดินดีขึ้น จะมีไส้เดือนมากขึ้น แล้วก็ดินดินจะร่วนซุย เวลาเราเตรียมแปลงเตรียมอะไรมันก็จะไม่เหนื่อย จะใช้เวลาน้อย ผลผลิต ในการปลูกก็จะงามขึ้น พืชผักที่เราปลูกขึ้นไป ก็จะปลอดสารพิษ มากขึ้น ผู้บริโภคก็จะมันมีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่ง ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ โอกาสดีๆ จาก กรมพัฒนาที่ดิน จากศูนย์ พระราชดำริของอำเภอสันป่าตองเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เขามา ดูแลและให้คำปรึกษาตลอดอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ถือว่าเป็นเกษตรกรอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจากการที่ได้เข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์อำนวยการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยการสืบสานพระราชปณิธาน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นายพิเชษฐ์มีการพัฒนาและมีอาชีพที่ยั่งยืน
เรื่องราวที่ทำให้การเกษตรเป็นเรื่องง่ายไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เพราะว่าช่วงหน้ายังคงมีเทคนิคดีๆมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ